สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัฐนิชา คทาเรืองเดช ห้องสคทห้าแปดขีดหนึ่ง รหัสนักศึกษา ห้าแปดสี่เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขางานพัฒนาโปรแกรม มาจากวิทยาลัยเทคโนโลยี ไอ อาร์ พี ซี ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนในรายวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการจัดการอาชีพนะคะ จะมาสอนในบทที่แปด บทที่แปดนะคะ มีชื่อว่าการพิมพ์ข้อมูลจากโปรแกรมคำนวณและการประยุกต์ใช้ในการนำเสนอนะคะ ก็คือโปรแกรม Microsoft Excel นะคะ ก็เปิดโปรแกรม Microsoft Excel เลยค่ะ หน้าตาของโปรแกรม Microsoft Excel จะเป็นประมาณนี้นะคะ เรามารู้จักโปรแกรม Microsoft Excel ใน หน่วยที่แปดกันดีกว่านะคะ การกำหนดรายละเอียดต่างๆของเอกสารการ พิมพ์ออกทางเครื่องพิมพ์ โดยเรียกใช้เมนูคำสั่งเกี่ยวกับการตั้งค่าหรือการกำหนด รายละเอียดหน้าเอกสารก่อนการพิมพ์เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและเป็นรูปแบบที่เป็นทางการ นอกจากนั้นยังสามารถตรวจสอบผลลัพธ์ก่อนการพิมพ์จริงได้ ทำให้ลดความผิดพลาดและช่วยให้เกิดความสะดวกสำหรับผู้ใช้มากขึ้น รวมไปถึงการสร้างกราฟหรือแผนภูมิเปรียบเทียบ การ ข้อมูลการนำเสนอข้อมูลในลักษณะต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสรุปข้อมูลในรูปแบบ กราฟให้ง่ายขึ้นนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาที่ Page Layout นะคะ เลือก Margin นะคะ เลือก Custom Margin นะคะ ก็ เรามารู้จักตรงนี้กันนะคะ Page ก็คือการกำหนดหน้ากระดาษนะคะ ในเพจประกอบไปด้วย Orientation นะคะ ก็คือการ กำหนดแนวของกระดาษที่ใช้พิมพ์แบ่งเป็นนะคะ แล้วก็ Portrait นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ Portrait ก็คือการพิมพ์ข้อมูลออกทางกระดาษในแนวตั้งนะคะ แล้วก็ Landscape นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ การพิมพ์ข้อมูลออกทางกระดาษในแนวนอนนะคะ และตัวนี้นะคะ Scaling ก็คือการกำหนดมาตราส่วนของกระดาษกับกระดาษทำการที่ต้องการพิมพ์นะคะ แล้วตรงนี้คือ adjust to นะคะ การกำหนดปรับขนาดของกระดาษทำการที่ต้องการพิมพ์นะคะ ซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้มีขนาดตามต้องการนะคะ และนี่ก็คือ fit to นะคะ การกำหนดขนาดพอดีของกระดาษทำการที่ต้องการให้พิมพ์อยู่ภายในจำนวนหน้าที่กำหนดนะคะ และตรงนี้นะคะ paper size นะคะ การกำหนดขนาดกระดาษที่ต้องการพิมพ์นะคะ แล้วก็ paper quality นะคะ ตรงนี้ paper quality การ การกำหนดคุณภาพของงานที่จะพิมพ์ออกทางกระดาษ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถในการพิมพ์ของเครื่องพิมพ์ด้วยนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ first page number นะคะก็คือตรงนี้ การกำหนดหมายเลขหน้าแรกในการพิมพ์นะคะ ก็ให้เราติ๊กเลือก พอเราเลือกแล้วเราก็กดโอเค มาที่ margin กันนะคะ margin ก็คือการกำหนดระยะขอบเขตของพื้นที่บนหน้ากระดาษที่จะพิมพ์ข้อมูลที่กำหนดลงไป การกำหนดจะมีหน่วยวัดเป็นนิ้ว ซึ่งซึ่งกำหนดระยะห่างจากขอบต่างๆของกระดาษนะคะ top นะคะก็คือกำหนดระยะขอบบนนะคะ แล้วก็ bottom นะคะกำหนดระยะขอบล่างค่ะ left นะคะกำหนดระยะด้านซ้ายนะคะ right นะคะกำหนดระยะขอบด้านขวานะคะ แล้วก็เอ่อ header นี่นะคะ ระยะห่างในการพิมพ์หัวกระจายจากขอบกระดาษด้านบนนะคะ footer นะคะ ระยะห่างในการพิมพ์หัวกระจายจากกระดาษขอบด้านล่างนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ center on page นะคะ การกำหนดตำแหน่งที่กึ่งกลางในการพิมพ์ข้อมูลนะคะ แล้วนี้คือ horizontally นะคะกำหนดให้จัดกึ่งกลางกระดาษระหว่างด้านซ้ายกับด้านขวานะคะ ตรงนี้นะคะ Word Cell นะคะ ก็คือการกำหนดจากกึ่งกลางกระดาษระหว่างด้านบนกับด้านล่างนะคะ ให้เราคลิกโอเคไปเลย แล้วก็มาตัวนี้กันนะคะ header หรือ footer นะคะ ก็คือการกำหนดข้อความหัวกระดาษท้ายกระดาษที่ต้องการพิมพ์เอกสารทุกหน้าต่างๆ ตามที่ผู้ใช้กำหนดนะคะ header นะคะก็คือการกำหนดข้อความจากตัวเลือกที่มีมาให้ที่ต้องการพิมพ์ส่วนหัวบนกระดาษนะคะ footer ก็คือตรงนี้นะคะ การกำหนดการกำหนดข้อความจากตัวเลือกที่มีมาให้ที่ต้องการพิมพ์ส่วนท้ายกระดาษนะคะ แล้วก็เอ่อ custom header นะคะ คือการกำหนดข้อความที่ต้องการพิมพ์บนส่วนกระดาษ โดยผู้ใช้กำหนดรายละเอียดในการพิมพ์นะคะ นี่นะคะ custom header ต่อไปนะคะ custom footer นะคะ ก็เป็นการกำหนดข้อความที่ต้องการพิมพ์บนส่วนท้ายกระดาษ โดยผู้ใช้กำหนดรายละเอียดในการพิมพ์นะคะ อันสุดท้ายนะคะ sheet ก็คือการกำหนดพื้นที่แผ่นงานของกระดาษกระทำการที่จะพิมพ์นะคะ อันแรกนะ print area ก็คือตรงนี้ที่เมาส์ลูกศรชี้อยู่นะคะ print area ก็คือกำหนดพื้นที่การพิมพ์ของกระดาษทำการที่กำลังทำงานอยู่ อาจจะเลือกพื้นที่ทั้งหมดหรือพื้นที่บางส่วนนะคะ แล้วก็ print title นะคะ print title นะคะ ก็คือการกำหนดการพิมพ์ในส่วนของหัวเรื่องแต่ละหน้านะคะ ต่อมานะคะ row to respace at top นะคะ ก็คือการกำหนดแถวที่จะพิมพ์ซ้ำในส่วนบนนะคะ ต่อมาคือ custom to respace at right นะคะ ก็คือการกำหนดคอลัมน์ที่จะพิมพ์ซ้ำทางด้านซ้ายนะคะ Print นะคะ ก็คือการกำหนดลักษณะของการพิมพ์ข้อมูลลงบนกระดาษนะคะ แล้วก็ แกน line นะคะ ก็คือการกำหนดให้พิมพ์เส้นแบ่งขอบเขตออกมาบนกระดาษนะคะ และนี่ก็ black and white นะคะ การกำหนดพิมพ์ขาวดำนะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจอ่านว่าอะไรนะคะ อาจจะเป็น Dev Quality นะคะ การกำหนดคุณภาพการพิมพ์แบบล่างนะคะ นี่ก็ row and column heading นะคะ ก็คือเอ่อการพิมพ์โดยแสดงเลขแถวและตัวอักษรแสดงชื่อคอลัมน์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์นะคะ ก็คือแสดงผลของส่วนข้อคิดเห็นนะคะ แล้วก็เอ่อตรงนี้ page order ตรงนี้ page order ก็การกำหนดลำดับเลขหน้าในการพิมพ์ข้อมูลใช้ในการพิมพ์เอกสารที่มีขนาดใหญ่และพิมพ์ลงบนกระดาษหลายๆหน้านะคะ อันนี้ down the the o the over นะคะ ก็คือการกำหนดให้พิมพ์แนวนอนหรือพิมพ์จากบนลงล่างก่อน แล้วพิมพ์จากบนลงล่าง แล้วพิมพ์จากบนไปบนซ้ายไปขวานะคะ อันนี้ก็ over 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 the down นะคะ ก็คือการกำหนดให้พิมพ์จากซ้ายมาขวาก่อนแล้วพิมพ์จากบนลงล่างนะคะ แล้วก็เรามารู้จักส่วนตรงนี้กันนะคะ Print นะคะ การสั่งพิมพ์กำหนดการพิมพ์ก่อนจะพิมพ์ออกกระดาษเครื่องพิมพ์นะคะ Print Preview นะคะ ก็คือแสดงผลข้อมูลบนจอภาพก่อนทำการพิมพ์ออกมาบนเอกสารเป็นกระดาษจริง ควรตรวจความถูกต้องนะคะ อันนี้นะคะ Option นะคะ การกำหนดรายละเอียดต่างๆ โอเค ก็คือการยอมรับในในในข้อกำหนดต่างๆของรายละเอียดเอกสารค่ะ Cancel นะคะ ก็คือยกเลิก การกำหนดรายละเอียดของเอกสารนะคะ เราก็คลิกโอเคไปเลย ต่อมานะคะก็คือขั้นตอนการตรวจสอบผลลัพธ์ก่อนการพิมพ์จริงนะคะ การตรวจสอบเอกสารก่อนการพิมพ์จริงนับว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะคะ เพราะช่วยในเพราะช่วยไม่ให้พิมพ์ผิด งานที่ผิดพลาดออกมา จะไม่ให้เปลืองกระดาษนะคะ และทำให้สามารถเปลี่ยนแปลงงานให้ถูกต้องได้อย่างรวดเร็วนะคะ ถ้าเราจะสั่งพิมพ์นะคะ ไปที่ไฟล์นะคะ เลือก Print นะคะ จะปรากฏหน้าต่างดังนี้นะคะขึ้นมา ให้เราตรวจสอบค่ะว่าผิดหรือถูกนะคะ แล้วก็ ต่อมานะคะ การตรวจสอบผลลัพธ์ก่อนพิมพ์จริงนะคะ นอกจากการย่อขยายตารางให้พอดีกับหน้ากระดาษด้วยระบบย่อขยายอัตโนมัตินะคะ หรือซูมนะคะ แล้วยังมีตัวเลือกในการย่อขยายข้อมูลไม่ให้ส่วนที่ไม่ต้องการล้นออกนอกขอบกระดาษมีอยู่สามรูปแบบนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ Fit Fit Sheet on one page นะคะ ก็คือย่อข้อมูลทั้งหมดในชีตอยู่ในหน้ากระดาษแผ่นเดียวนะคะสองนะคะ Fit all column on on one page นะคะ ย่อข้อมูลในคอลัมน์ทั้งหมดอยู่ในความกว้างของกระดาษแผ่นเดียวนะคะสามนะคะ Fit all row on one page นะคะ ย่อข้อมูลในแถวทั้งหมดอยู่ในความสูงของกระดาษแผ่นเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าเราจะเลือกการพิมพ์เฉพาะข้อมูลที่ต้องการนะคะ ไปที่ Page Layout เลือก Print เอ่อ เลือก Print Area นี่นะคะ แล้วก็เลือกอันนี้ เลือก เอ่อ อันนี้นะคะ Print Area แล้วก็มาที่ไฟล์นะคะ แล้วก็ Print นะคะ แล้วก็เลือก Print Select เลือก Print Selection อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราจะเลือกแบบ Print แบบมีตารางนะคะ เรามารู้จักส่วนประกอบของเครื่องมือ Print เลยนะคะ อย่างแรกนะคะ Print นะคะก็คือสั่งพิมพ์ ตัวนี้คือ Copy หรือ Copy นะคะ หรือจำนวนชุดที่พิมพ์นะคะ ถ้าเรามีหลายชุดเราก็เลือกได้สองอย่างนี้นะคะ แล้วก็ Setting นะคะ ก็คือตั้งค่าการเลือกพิมพ์นะคะ แล้วก็ อืม นี่นะคะ เอ่อ เอ สี่ นะคะ การกำหนด การกำหนดขนาดกระดาษนะคะ แล้วก็ Custom Margin Margin นะคะ กำหนดระยะของขอบกระดาษนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ No Scaling นะคะ เลือกวิธีปรับข้อมูลให้พอดีกระดาษนะคะ แล้วก็ Color Test นะคะ สั่งพิมพ์ทุกๆหน้าให้หมดก่อนแล้วจึง แล้วจึงพิมพ์ชุดต่อไป หรือสั่งพิมพ์หน้าแรกให้ครบตามจำนวนชุดแล้วจึงพิมพ์หน้าต่อไปนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาสร้างกราฟแผนภูมิกันนะคะ เลือกเมนู Insert นะคะ แล้วมาที่คอลัมน์ แล้วเลือกประเภทแผนภูมิกราฟแท่งนะคะ แบบนี้ เลือกลักษณะที่ต้องการนะคะ ปรากฏแล้วมันจะปรากฏรูปแบบขึ้น ประมาณนี้ถ้าเราทำให้เป็นกราฟนะคะ เราก็คลุมดำ คลุมดำทั้งหมดนะคะ ไปที่ Insert นะคะ เลือกตรงคอลัมน์นะคะ ถ้าเลือกนี้นี่นะคะ ก็จะเป็นกราฟขึ้นมาให้เรา ตามที่เราเขียนมันก็จะเป็นกราฟขึ้นมาให้เรานะคะ เรามารู้จักชนิดของแผนภูมินะคะ คอลัมน์นะคะ การแสดงเปลี่ยนแปลงของชุดข้อมูลเดียวกันนะคะ ลายนะคะ ก็คือแผนภูมิเส้น หาแนวโน้มของข้อมูลเมื่อเวลาเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็คือแผนภูมิวงกลมแสดงสัดส่วนข้อมูลที่สนใจต่อต่อผลรวมทั้งหมดนะคะ แล้วก็บาร์ตัวนี้นะคะ ก็คือแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบความมากน้อยของข้อมูลนะคะ แล้วก็ area นะคะ ก็คือพื้นที่ข้อมูลที่มีผลกับขนาดขนาดสูงสุดเมื่อเวลาเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะคือ ตัวนี้ เอ่อ สักครู่นะคะ ตัวนี้ก็คือแสดงความสัมพันธ์ระหว่างเลขจำนวนในหลายๆชุดข้อมูลนะคะ แล้วก็ อืม สักครู่นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็คือโดนัท โดนัทแผนภูมิแบบวงกลมที่แสดงได้หลายๆชุดข้อมูลนะคะ แล้วก็ บับเบิ้ลเนี่ยนะคะ แสดงภูมิฟองแบบ เอ็กซ์ วาย แต่เพิ่มตัวแปรตัวที่สามสำหรับแสดงขนาดของฟองสบู่นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เรดาร์นะคะ ก็คือค้นหาพื้นที่ใต้กราฟ เมื่อมีมากกว่าสองแกนแต่ละประเภทของข้อมูลจะมีแกนของมันเองโดยใช้จุดศูนย์กลางเดียวกัน เส้นเชื่อมโยงกันของทุกๆค่าในแต่ละแกนนะคะ อยู่ในชุดข้อมูลเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะก็คือ ตัวนี้ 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 แล้วก็ตัวนี้นะคะ ความหมายของมันก็คือ กราฟทรงกรวย ทรงกระบอก และทรงพีระมิดนะคะ ตัวนี้ กราฟทรงกรวย ทรงกระบอก และพีระมิด ตัวนี้นะคะก็คือ กราฟทรงกรวย ทรงกระบอก และทรงพีระมิด คือแผนภูมิคอลัมน์และแผนภูมิแท่งนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นการนำรูปแบบสามมิติมาทำให้แผนภูมิแบบคอลัมน์และแผนภูมิแท่งมีความสวยงามมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้ คุณสมบัติต่างๆ จึงเหมือนกับแผนแผนภูมิคอลัมน์และแผนภูมิแท่งทุกประการนะคะ แต่แสดงในรูปทรงสามมิติแตกต่างกันออกไปนะคะ เรามารู้จักแถบเครื่องมือตรงนี้กันดีกว่านะคะ นี่นะคะ ดีไซน์นะคะ ก็คือคำสั่งเกี่ยวกับการออกแบบกราฟได้แก่กลุ่มคำสั่งสำหรับการเปลี่ยนประเภทกราฟ การแก้ปรับเปลี่ยนข้อมูลในกราฟ การการกำหนดตำแหน่งคำอธิบายบนกราฟ และการปรับแต่งสีรูปนะคะ ตัวนี้ก็คือ Layout นะคะ คำสั่งเกี่ยวกับการปรับแต่งส่วนประกอบของกราฟ เช่น ชื่อกราฟ ชื่อแกนกราฟ ใส่คำใส่คำอธิบาย ระบุป้ายชื่อข้อมูล กำหนดแกนหลักหรือแกนรอง แสดงเส้นตารางการปรับแต่งพื้นหลังของกราฟ แสดงแนวโน้มยอดกราฟเพื่อใช้วิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ตัวนี้นะคะ Format นะคะ ก็คือคำสั่งที่ใช้สำหรับการตกแต่งกราฟโดยตรง เน้นปรับให้สวยงาม เช่น เปลี่ยนสีพื้นหลังกราฟ การเปลี่ยนสีขอบรอบกราฟ การใส่รูปแบบภาพที่กำหนดหลังของกราฟนะคะ รวมถึงการจัดลำดับสิ่งที่อยู่บนกราฟเป็นต้นนะคะ ก็ในตัวของดีไซน์นะคะ จะให้นี่จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็อืมอยากให้ตรงนี้เป็นพื้นหลังนะคะมาที่ format นี่นะคะ แล้วเราก็เลือก เลือกสีตามใจชอบของเราเลยนี่ หรือเราจะใส่รูปภาพไปให้เป็นภาพพื้นหลังก็ได้นะคะ นี่ หรือไม่ก็ เลือก picture มานะคะ ไฟล์รูปภาพของเรา นี่สมมตินะคะ นี่ก็จะได้รูปภาพของเรา อืม ค่ะ ก็ขอจบการสอนเพียง